สิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเริ่มต้นในช่วงเช้าผมนำเรียนว่าสิ่งที่ท่านเลขาธิการได้ พูดคุยในเชิงของนโยบายนะครับท่านพูดในเรื่องของ 999 นะครับ9ที่ 1 เป็น 9 นโยบายของท่านรัฐมนตรี9ที่ 2 เป็นนโยบายจุดเน้นของสพฐ.และ9ที่ 3 เป็นกระบวนการคิดกระบวนการทำงานสิ่งหนึ่งที่อยู่ใน9ข้อที่ 3 ของท่านเลขาคือการบูรณาการความร่วมมือดังนั้นผมเชื่อว่าโดยบทบาทของคณะกรรมการสถานศึกษาสิ่งที่ท่านจะเข้ามาบูรณาการความร่วมมือกับสถานศึกษาก็คืองาน4ด้านของโรงเรียนคืองานวิชาการงานงบประมาณงานบุคคลและก็งานบริหารทั่วไปสิ่งหนึ่งที่ช่วงเช้าท่านเลขาพยายามสื่อสารกับเรานะครับในเชิงของนโยบายจะเห็นว่านโยบายทั้ง9ข้อของท่านรัฐมนตรีนโยบาย9ข้อของสพฐ.มุ่งเป้าที่ผู้เรียนเป็นสำคัญแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมในมิติของคุณภาพของคุณครูคุณภาพของผู้บริหารนะครับอันนี้คือนโยบายจุดเน้นที่ท่านเลขาได้นำเรียนทุกท่านประเด็นที่2ในช่วงบ่ายซึ่งเป็นช่วงของการก่อนช่วงบ่ายเป็นการเสวนานะครับสิ่งที่เราขับเคลื่อนการนำนโยบายสู่การปฏิบัติเชื่อว่าท่านคณะกรรมการสถานศึกษาและท่านประธานจะเป็นผู้มีบทบาทหลักบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายและก็จุดเน้นสิ่งหนึ่งที่ท่านตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษาพยายามสะท้อนในเชิงของหลักคิดหรือหลักกระบวนการทำงานนะครับของกรรมการสถานศึกษาประเด็นที่1คือการสื่อสาร ดังนั้นผมเชื่อว่าบทบาทของประธานบทบาทของคณะกรรมการการสื่อสารนโยบายจุดเน้นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกรรมการสถานศึกษากับผู้บริหารกับคุณครูบทบาทหน้าที่ที่เหมาะสมของกรรมการทุกท่านการวางบทบาทระดับการสื่อสารการมีแผนงานหรือเป้าหมายร่วมกันระหว่างกรรมการสถานศึกษากับสถานศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่าผู้บริหารสถานศึกษานะครับที่ ได้ทิ้งท้ายซึ่งจะต้องเป็นผู้นำของสถานศึกษาที่ต้องทำงานร่วมกับกรรมการนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขตพื้นที่เข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนจากเวทีเสวนาก็ฝากไว้4ประเด็นอันที่1ต้องทำให้กรรมการสถานศึกษารับรู้ในบทบาทหน้าที่อันที่2ทำยังไงให้กรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการแล้วก็ให้เขาภาคภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเสียงจากผู้ปกครองพยายามสื่อสารว่าสิ่งที่ผู้ปกครองต้องการเห็นคือการเห็นลูกหลานเห็นนักเรียนเป็นคนดีมีคุณภาพดังนั้นกรรมการสถานศึกษาจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายกำหนดจุดเน้นหรือคุณภาพของผู้เรียนนะครับและก็สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคหรือความท้าทายที่เวทีเสวนาทิ้งไว้ก็คือ 3ท่านท่านที่1ต้องการเห็นคุณภาพผู้เรียนในมิติของการสื่อสารการอ่านออกเขียนได้การสื่อสารได้ของผู้เรียนอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำให้เห็นเชิงประจักษ์ประเด็นที่2ก็คือขับเคลื่อนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงดังนั้นคณะกรรมการสถานศึกษาต้องเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองและก็สิ่งที่ผอ.โรงเรียนฝากไว้สิ่งหนึ่งก็คือการมีแผนการทำงานร่วมกันระหว่างแผนของโรงเรียนแผนบูรณาการความร่วมมือและก็แผนเฉพาะทางอันนี้คือสรุปเสวนา สิ่งสำคัญที่สุดในงานเสวนาครั้งนี้ท่านจะพบว่ามีบูธนิทรรศการทั้งหมดอยู่25บูธ เป็นของภาคีเครือข่ายครุสภาสกสคองค์การค้าของหน่วยงานอีก5บูธของสพฐ.เองทั้งหมด19บูธนะครับดังนั้น25บูธเหล่านี้สะท้อนความสำเร็จของสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนท่านรัฐมนตรีเน้นย้ำเรื่องคุณภาพผู้เรียนเน้นย้ำเรื่องการใช้เทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของ AI นะครับท่านเน้นย้ำเรื่องของประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองดังนั้นบูธทั้งหมดที่มานำเสนอตามกรอบนโยบายจุดเน้นผมเชื่อว่าจะเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนเห็นแนวปฏิบัติผมเชื่อว่าจะทำให้เห็นแนวปฏิบัติที่ต้องให้คณะกรรมการสถานศึกษาเข้าไปขับเคลื่อนผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือผลปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนดังนั้นบทบาทหน้าที่ของกรรมการสถานศึกษาจะใช้องค์ความรู้เหล่านี้ไปสู่การวางแผนและขับเคลื่อนพร้อมกับยกระดับคุณภาพของโรงเรียนอันนี้คือสิ่งที่เราเกิดขึ้นในช่วง1วันของวันนี้แล้วผมก็เชื่อว่าหลังจากเสร็จเวทีงานวิชาการในวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งองค์ความรู้แนวปฏิบัติการประสานความร่วมมือเครือข่ายความร่วมมือผู้นำทางวิชาการสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับสพฐ.นะครับอันนี้คือสรุปในภาพรวมของวันนี้